สินค้า Friendly Design ที่ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัย และส่งเสริมการใช้ชีวิตอิสระ ลดการพึ่งพาคนรอบข้างของผู้พิการ หรือกลุ่มคนที่มีความต้องการพิเศษนะครับ วันนี้เราไปดูสินค้า Friendly Design ของมหาอำนาจยักษ์ใหญ่จากประเทศเยอรมนี ยี่ห้อเฮเฟเล่ครับ
บริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยนะคะ เป็นบริษัทที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยมา เก้าสิบแปด ปีแล้วค่ะ อีก สอง ปีก็จะครบ ร้อย ปีแล้ว เฮเฟเล่นะคะ ตามวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยก็คือ Complete Building Solution เฮเฟเล่อุปกรณ์ครบ จบทุกเรื่องงานอาคาร ผลิตภัณฑ์ของเฮเฟเล่จะต้อง smart ทันสมัย และได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยมจากพวกเราทุกคนค่ะ ในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Friendly Design หรือสินค้าที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย เราก็จะมีสินค้าที่เรียกว่าเป็นอุปกรณ์สุขภัณฑ์หรืออุปกรณ์ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยพยุงสำหรับคนสูงอายุหรือคนพิการ รวมถึงระบบประตูบานเลื่อนต่างๆที่เป็นอัตโนมัติ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวที่คำนึงถึงความปลอดภัย มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ กรณีเราหลงลืมเราก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ที่ห้องนี้นะคะเป็นห้องน้ำที่เราออกแบบให้เป็น Friendly Design นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าประตูทางเข้าเนี่ยเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ ประตูจะต้องมีความกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เมื่อเข้ามาในห้องนี้นะคะ ก็จะพบกับโถสุขภัณฑ์อัจฉริยะ เมื่อเราก้าวเข้ามาเห็นไหมคะ ฝาจะเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบชำระล้างเนี่ยก็จะอัตโนมัติทันทีเลยไม่ต้องใช้มือเลยค่ะ สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ย เรามีตัววัสดุที่ช่วยพยุงด้านข้าง จะเห็นได้ว่าวัสดุเรามีหลากหลาย ในห้องนี้จะโชว์วัสดุที่เป็นไนลอนนะคะ เรามีทั้งสแตนเลสแล้วก็ไนลอนนะคะ อ่างล้างหน้าของเราขนาดดีไซน์เนี่ยเหมาะสมกับผู้พิการความสูงจะต้องอย่างน้อย แปดสิบ เซนติเมตรพอดี รวมถึงกระจกอัจฉริยะที่สามารถฟังเพลง ส่องกระจก ปรับแสงไฟไล่ฝ้าอยู่ในตัวเดียวกัน เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เชื่อมต่อเปิดเพลงที่เราชอบ อาบน้ำไปชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ มาถึงมุมห้องนอนที่เป็น Friendly Design ของ Häfele นะคะ อย่างที่บอกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยสามารถจะใช้ระบบอัตโนมัติในการปรับเตียงนอนให้สูงขึ้นตั้งขึ้นได้โดยใช้มือเดียวค่ะ ถัดไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในห้องนอนนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงจะมีตู้เสื้อผ้า ฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าเราก็ใส่ระบบ อัตโนมัติลงไปในการเปิดปิดตู้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้จะเห็นได้ว่าเรามีระบบรีโมทคอนโทรลนะคะ สามารถที่จะเลื่อนเสื้อผ้าลงมาให้กับผู้พิการหรือคนสูงอายุเนี่ยหยิบเสื้อผ้าได้ง่ายๆเลยค่ะ โต๊ะทำงานข้างเตียงนอนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ระบบลิฟต์ของ เฮเฟเล่ ที่ติดในเฟอร์นิเจอร์นะคะ สามารถที่จะกดปุ่มขึ้นลงตามสรีระของร่างกายได้นะคะ เมื่อปรับตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว เราก็สามารถจะทำงานที่โต๊ะตัวนี้ได้ ในส่วนของตู้ก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถที่จะกดปุ่มเพื่อจะปรับให้ตู้โน้มเข้ามาหาตัวเราเองได้ เพื่อจะหยิบของด้านในตู้ได้ สำหรับห้องครัวนะคะ Friendly Design ของ Häfele ก็คืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ กดเพื่อเปิดหน้าบานอัตโนมัติ อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาทำอาหาร เราใช้เท้าในการแตะเพื่อจะให้ถังขยะกระเด้งออกมาสามารถจะทิ้งขยะคัดแยกขยะได้ แล้วเมื่อทิ้งเรียบร้อยแล้วก็ใช้แค่เข่าดันเข้าไปค่ะ ระบบ soft close ปิดแบบนิ่มนวลก็จะทำงาน ทำให้รักษาหน้าบานของเฟอร์นิเจอร์สวยๆของเราด้วยค่ะ
นั่นแหละครับ อีกหนึ่งสินค้า Friendly Design ที่กำลังได้รับความนิยมแพร่หลายในโลกยุคปัจจุบัน ที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และการส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมกันด้วยนวัตกรรมการออกแบบ Friendly Design เพื่อคนทั้งมวลครับ